คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับมุกอีกเช่นเคยนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านเนาะวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Egypt Book Mastery นั่นเองเนาะหรือ Egypt Book of Mastery นั่นเองนะอ่ะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะที่ทุกคนเห็นเราเลื่อนผ่านนี้ก็คือตารางการจ่ายของเกมนี้นั่นเองนะเราให้ดูแบบคร่าวๆก็พอเพราะว่าสำคัญกว่านั้นคือเราจะพาทุกคนไปซื้อ free spin กันโอ้โห ยูฮูอ่าตอนนี้ ได้สี่ตัวแล้วใช่ไหม scatter เอออ่ะนี่มันเด่นตรงนี้ทุกคนคือเขาจะให้เราเลือกหมุนฟรีกับตัวคูณนะแต่เราจะไม่เลือกเราจะไป ที่ต้องเสี่ยงไงเออเราชอบความท้าทายชอบความเสี่ยงอู้ได้หมุนฟรีสิบห้าครั้งคูณสิบคูณสิบคูณสิบได้รอเหียอะไรล่ะได้คูณสิบคุณผู้ชม <laughs> โอเคหมุนฟรีสิบห้าครั้งตัวคูณสิบแต่มุกว่ามันต้อง มันต้องแจมแหละอ่ะเราไปรอดูพร้อมกันเนาะ ตอนนี้ก็อ้าวหมุนไปเรื่อยๆ หมุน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  อ้าวสิบเอ็ดครั้งเอ้ยเหลือสิบเอ็ดครั้งอ่ะบวกมาสองร้อยโอเค ยังพอมีความหวังมันต้องปังแหละนะ อู้วายมาอย่างเยอะอู้ได้มาเก้าพันเก้า โอ้โห โอ้โหคุณพี่ โอ้โหหนักมาก เฮ้ยบวกมาหมื่นสี่แล้วอะหมุนไปห้าครั้งเองนะ big win เลยโอ้โหหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ โอ้โห ขนลุกเลยสุดยอด สุดยอด อ่ะหมุนกันไปต่อเรื่อยๆเนาะอ่ะตัว เค มาค่ะคุณพี่ ตริงเปลี่ยนตริงโอ้โหเป็นม้าแล้วขาดแถวแรกเท่านั้นอ่ะเปลี่ยนเป็นตัว J โอ้โห แค่ตัว J นะเนี่ย รายการจ่ายเขาเยอะอยู่นะเกมเนี้ยโอ้โหคูณสิบแปดไปแล้วตอนนี้ big win อีกแล้วบวกมาหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบอีกแล้วโอ้โห โอ้โหคำว่าโอ้โหเยอะมากโอ้ เสียดาย scatter รอบเมื่อกี้มาสองตัว ถ้ามาอีกสองตัวนี่คือฟรีใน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 ฟรีเลยนะเนี่ยโอ้โห อ่า big win โอ้โหบวกมาอีกหกพันสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โหอ่ะเหลือสองครั้ง เหลือสองครั้ง ขอแจมๆเร็วจะไปแล้วสองครั้งเนี่ย ครั้งสุดท้ายขอเด็ดๆเออสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดต้องอย่างนี้คูณยี่สิบไปแล้วตอนนี้ขนลุกแล้ว ขนลุกแล้วโอ้โหวายมาอย่างเยอะ วายอย่างเยอะอะ โอ้โอ้โห เฮ้ยคูณยี่สิบสามไปแล้วตอนนี้ scatter เหลืออีกสองตัวเท่านั้นลงมาโอ้โห scatter ไม่มาแต่ big win มานะ มานะ บวกอีกเท่าไหร่ล่ะหมุนโอ้โห หนึ่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ โอ้โห total win รอบนี้คือปังปุริเยมาก สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย อีกเจ็ดสิบเนาะเอาไปซื้ออีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม ครั้งหนึ่งมันไม่พอไง มันต้องเบิ้ลไง รอบนี้ไม่พอต้องขอเบิ้ลนะ <laughs> เราจะไม่เลือก เราจะไปเสี่ยงดวงกันอีกหนึ่งรอบนะว่า รอบนี้จะได้เท่าครั้งเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะขอหมุนฟรีสิบห้า เออได้สิบห้า โอ้โห สมพรปากคูณสิบไปเลยคุณพี่ คูณสิบจริงด้วย โอ้โห เยี่ยวจะแตก <laughs> โอ้ มันเจ๋งอ่ะ อะไรจะดีเบอร์นี้ อ่ะ เราลองเปรียบเทียบกันดูรอบนี้กับรอบเมื่อกี้รอบไหนจะปังปุริเยกว่ากันเนาะ โอ้โห เออ จังสันละ จังสันละ รอบนี้บอกเลยว่า มันต้องมาแหละ ถึงจะไม่เท่าเมื่อกี้มุกมุกคิดว่ามันต้องมาแหละ อ้าตัวคิวขาดแถวแรกเท่านั้น โอ้โห เสียดายอะ เสียดายอ๋อหกครั้ง เออ วายมาอย่างเยอะ ทั้งแผงเลย บวกมา ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ โอ้โห อย่างนั้นแหละ เปลี่ยน ขอเด็ดเด็ด เด็ดเด็ด เออ เป็นตัว A อะ ตัว A ไม่มา แต่ big win มาอีกแล้ว บวกมาอีก ห้าพันเก้าร้อยสิบ โอ้โห อีกห้าครั้งไป สู้กันต่อ นี้มันต้องอย่างนี้ วายมาเยอะๆอย่างนี้แหละ เออ เออ เงียบกริบ big win สิครับ บวกมาอีก หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ โอ้โห โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ คลิปนี้จะมีแต่คำว่าโอ้โหนะ อ่า เป็นตัว เค ยังดี เลขสิบ โอ้โห ต่อเนื่องนะเนี่ย ไหลเรื่อยๆเลยอ่ะ อ่า อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น อ่ะ big win อีกแล้ว โอ้โห บวกมาอีก สองพันน่ะ โอ้ big win เก่งนะเนี่ยเกมเนี้ย ครั้งสุดท้ายแล้ว เออ total win ทั้งหมดของเรารอบนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย กับอีก ห้าสิบ นั่นเอง โอ้ สำหรับเกมนี้นะมุกคิดว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย